สวัสดีค่ะ เย้ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ arty.arts นะคะ หรือว่าครูพี่อาร์ตนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะได้มาเจอกันแบบนี้ ซึ่งก็หลายปีเลยทีเดียวนะคะ ที่เราไม่ได้เจอกันเลย เอาเป็นว่ายังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันอยู่ แล้วก็ยังส่งกำลังใจมาให้อาร์ตเสมอเลยค่ะ คือดีใจมากเลยนะคะ ที่ยังมีแบบ ลูกเพจยังรอคอยการกลับมาของเราเสมอเลยนะคะ และการกลับมาครั้งนี้นะคะอาจจะมี tutorial น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะออกเป็นแนวภาพที่น่ารัก เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ หลังจากนี้ไปแล้วก็ อาร์ตไม่ได้ทำวิดีโอ tutorial เลยเท่าที่ไปไล่ดูมานะคะ ส่วนมากแล้ววิดีโอที่ทำนี่คือแบบมีเป็นร้อยๆคลิปนะคะ แต่ว่าเป็นคอร์สเรียนหมดเลย แต่ก็ YouTube นี่ก็เพิ่งจะมาลุยเอาจริงๆจังๆนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราทำแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิดีโอที่เราเอาไว้เบื้องหลังหมดเลย เพราะว่ามันเป็นคอร์สเรียนนะคะ ซึ่งเราเอาไว้ขายแล้วก็ฝากไปที่ YouTube แต่พอเรามานั่งดู tutorial จริงๆแล้วมันไม่มี tutorial ของพวกพี่อาร์ตเลย เฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ใน tutorial นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆมา บอกกันนะคะว่าวันนี้จะเรียนเกี่ยวกับฟังก์ชันใหม่ๆอะไรบ้างนะคะ ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Layer Mask นะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเรียน หรือหลายท่านอาจจะเรียนมาแล้วก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างในคลิปที่แล้วที่วาดน้องแมวก็มีการเรียนรู้เกี่ยวกับ reference นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เราใช้อ้างอิงเพื่อการลงสีที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะวาดกาแล็กซี่ค่ะธีมก็เลยจะเป็นสีม่วงหน่อยนะทุกคน แล้วใน tutorial นี้อาจจะสอนสร้าง brush stamp ด้วยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะวาดกาแล็กซี่จ้านะคะ แล้วก็น้องนางฟ้าตัวน้อยๆแบบนี้ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วอุปกรณ์ของเราก็มี iPad <laughs> แล้วก็ Apple Pencil นะคะ เป็นอุปกรณ์คู่ชีพของเราเลย มีความเขินเล็กน้อย <laughs> อันนี้คือไมค์ของอาร์ตเองนะคะ คือไมค์มันเสียงไม่ดีมากๆเลยอะไม่รู้จะปรับยังไงแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบ
เรื่องนั้นอาจจะยังอยู่นอกเหนือความสามารถของฉันตอนนี้
กดผิดนะคะ อาสิริก็บอกว่า ยังไม่มีความสามารถพอที่จะปรับไมค์ให้
<laughs> Oh my god.
โอเคค่ะ เราจะสร้าง layer ขึ้นมาหลักๆเลย4 layer นะคะ อันที่1ก็คือ layer ที่เราจะวาดกาแล็กซี่ อันที่2ก็คือ layer ที่เราจะ วาดขวดนะคะ อันที่3วาด fairy แล้วก็อันที่4เป็น layer ของการตกแต่งค่ะ แล้วก็แอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ Procreate นะคะ สำหรับนักเรียนท่านใดที่รอ Adobe Fresco ก็ สารภาพเลยละกันว่า เดี๋ยวรออัพ iPad ใหม่ก่อน <laughs> ได้เรียนกันแน่ๆนะคะ ตอนนี้ถ้าใครจะไปเรียนกับครีเอเตอร์ท่านอื่นๆก็ไม่เป็นไรนะ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ โอเค เปิด Procreate ขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเรากดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น 2000 คูณ 2000 พิกเซลนะคะ DPI ตั้งไว้ที่ 300 นะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเอารูปภาพไปต่อยอดนะคะ ทั้งในเว็บสต็อกต่างๆ สติกเกอร์ แล้วก็ออกแบบงานขายในหน้าร้านที่เปิดร้านใน Shopee ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้แล้วกันนะเผื่อใครอยากอุดหนุนเนาะ palette สี อยู่ใน description แล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกที่จะดาวน์โหลดก็คีย์รหัสสีได้เลยนะคะ รหัสสีก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาสร้าง brush stamp กันก่อนเลยละกันค่ะ